อยเพชรบ้านแพงนะคุยกับท่านผู้ใหญ่ทั้งสองหมู่
สวัสดีพี่น้องครับ พอกันอีกแล้วครับ คลิปหนึ่งนะครับ
คุยกับท่านอบต
ผม ช่วงแรกย่ำแรงครับ
กับท่านผู้ช่วยเห็นดีเห็นชอบ
เห็นสั่งพี่น้องสั่ง
เราจับรางวัลแบบเปิดเผยไม่ใช่ซุบซิบ
บุกหนาเวทีสาวหน่อยครับ ช้างบุกน่ารักมากเลยครับ
เนาะ ซุบซิบกันก็ได้แต่พวกเจ้าของมันก็แมน
ช้างบุกหน้าเวที
ท่านที่
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
บางหมู่บ้านไม่ทึกจะลูกหลานเจ้าของนี่แม่มันใส่ตัว
สั่งมาเบิ่งหมอลำครับสั่งมาหาน้องอุงอิงบอกพี่น้องครับ
มันเจ้าของซื้อแต่ไม้ไป มันได้จะลูกหลานเจ้าของรางวัลอะไรที่โน่นจะบังเจ้าของบ้านอื่นไม่โดน อันนี้ไม่มี
อ่าคือแต่งตัวเป็นตาฮักแท้ตัวนั้นไหม
เออ FC หมอลำนอพระครูเจ้าคณะตำบลโนเวียนอนี่
ช้างบุกหน้าเวที
วันนี้เจ้าของโรงทานนะโยม
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
นี่ท่านหลวงพ่อ นะองค์ใหญ่ๆนี่โยมนะ นี่ท่านมีโคราชเลี้ยง
อ่า
เลี้ยงหมอลำเนอะสาธุด้วยกันเนอะหมอลำของหลวงพ่อจากอำเภอประโคนชัยนี่มาสองวันเต็มๆเอออร่อยจริงๆโยมอาตมาฉันแล้วเมื่อวานนี่นี่คำจะพูดเนี่ยมันแซ่บแซ่บไม่ใช่อร่อยเฉยๆมันโคตระ
นอนแล้วนอนแล้ว
โคตระไอ้ความอร่อยจริงๆโอ้นี่โยมพ่ออยู่บ้านไหนโน่นโอ้พ่อค้าหรือเปล่า
พี่น้องเขา คุณคุณแม่สุภาพมาดู
สุดยอด นี่แม่พ่อค้าแม่ขายจองบัตรซื้อบัตรการกุศลเพื่อ
แม่มาดู
รวบรวมปัจจัยเป็นทุนในการดำเนินก่อสร้างการก่อสร้างโบสถ์ข้างหลังโยมนะ
เอ อ พังปีใหม่
โบสถ์งบประมาณ 28 ล้าน
พังมงคล มิ่งมงคล
เหลืออีกเกือบครึ่งนะครับ นะฮะฝากผู้ใหญ่บ้านเราเนอะถ้าโบสถ์ไม่เสร็จจะตาย กรรมการทั้งหลาย ต้องรับผิดชอบ
อืมต้นหน่อยๆ
ต้องมีสัญญาต่อกันใครตายก่อนใครเป็นผี
ตัวหนึงนี่อายุจักปีนี่เนาะเฮ้ย
ใครใครตายก่อนสาปแช่งให้เป็นผีเลย อย่าตายก่อนเด้อ
สี่สองตัว โอ้สี่หกแปดตัวนั้นใหญ่กว่าหมู่แปด
นะปีหน้า
โอ้สี่หกแปด
ไม่แน่เดี๋ยววันนี้อาจจะติดต่อหมอลำต่อปีหน้าเลยก็ได้
สี่หกแปดลอยคุณลอยพะนะ พี่น้องเบิ่งเอาได้อครับผม โอ
เอามาแล้้วเจ้าคณะตำบลหนองบอนพระสมวรทิพงศ์
โอ้
เออนี่เจ้าวาดวัด
เดี๋ยวสั่งให้สี่หกแปด
ทิพทองอำเภอประโคนชัย
โอ้อยากได้แท้
นี่คุณนายมาจากที่ใดของเมืองไทยเนาะ
ได้ก็ครับ
นะพูดว่าไทยแลนด์ไทยแลนด์
ได้ครับได้ครับได้
คำคุณร่มมิตรเด้นี่สายทายยังไงล่ะแม่ทาย
แม่เบิ่งแต่ตาหึงแต่อยู่ใส่เกาะ
ปีใหม่เนาะท่านนนท์เนาะ
คำผุนรวมมิตร
เนา
อ๋อ
โอ้ยระเบียบวัฒนศิลป์เรา
ะ ถ้าพร้อมก็ไปช่วยใช้
อ๋อระเบียบวัฒนศิลป์
เออไอ้นั่นไอ้นั่นวรชัยไอ้นั่นโอ้ยไอ้นั่นไอ้
เสียงเด้อท่าน
ไอ้ต้นไอ้ต้น
ในการจัดการไปไหนเมื่อกี้
ต้นเออ อันนี้
นะไม่ถ้าไม่มากก็จะ
เบิ่งตั้งแต่ระเบียบวาทศิลป์
ครับผม
พูดไปจนถึงหมอลำแสดงกันเลย
กลับกลับกล่อง
กลับกลับจังไดแม่กลับ
นี่นี่
ลองไปเรื่อย
นานอ้าวคุณแม่
อ่าเอาเอา
นะ
ทายแน่
ก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณทุกกำลังใจ
มามาถ่ายให้ไหม ครับแม่หันมาครับ
โอ้หมอลำไม่ใช่ธรรมดาแต่ช้างยังไปชมนะมีที่ไหนน่ะตั้งเวทีเมื่อวานบอกช้างไม่มีวันนี้ช้างเป็นสาวเชือกไม่ชมไม่ชมเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับขอบคุณครับ
เพิ่งเห็นเนาะ
เออ
เบิ่งตั้งแต่ระเบียบ
นะมาซื้อบัตรเด้อฉลากเด้อนะมันไม่แน่โยม
ตาหักตาแพงให้
เขาบอกว่าแข่งรถแข่งเรือแข่งกันได้
โอ้ยเพิ่นบายบายบ่เนี่ยพี่น้อง
แข่งบุญแข่งวาสนากันไม่ได้
อ
อาจืจะเป็นโยมก็ได้แม่ค้า
ม น่าหักแท้โอ้ย
ใจดีเศรษฐีใจบุญไม่ได้ไม่ต้องไปเสียใจโยม
น่าหักแห้ง สามตัวพุ่นละพี่น้องครับ
ถือว่าเราได้ต่อทุนให้กับชีวิต มาทำบุญต่อมาก่อบุญเพิ่มมาเสริมบุญไป โบราณท่านกล่าวเอาไว้ทำบุญด้วยเงินเงินจะไม่ขาดกระเป๋าทำบุญด้วยข้าว
อาดโถ่
ข้าวจะได้ไม่ขาดหม้อเนาะ
เป็นตาหักแห้งเลยพี่น้องครับ
ทำบุญด้วยทอง
ปาดโถ่
ทองจะได้ไม่ขาดคอ
ตัวใหญ่แปดปี ตัวน้อยสี่ปี
ถ้าอยากสวยอยากหล่อต้องต่อยอดบุญ เห็นไหมนี่โอ้ช้างน่ารักจังเลย
อันนี้ก็แม่
โบกับบุตรจักรพันธ์อีก
โอ้
โอ้
สุดยอดนะขอบคุณเด้อเจ้าของช้างพาช้างให้คนชื่นชมบุญบารมี
ขอบคุณหลาย ๆครับผม ไปแล้ว นกพงศกรติครับอ๋อ
ช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมือง
ไปแล้วไปแล้ว
เพราะช้างเป็นสัญลักษณ์ของศูนย์คชสารบ้านปากกลางยม
โอ
นี่เห็น้ไหมนี่อ่าทำไมน่ารักจริงๆเนาะ
สุดยอด ครับผม ขอบคุณหลาย ๆ ครับแม่
แต่มาไม่ค่อยเห็นช้างโยมก็อยู่แต่โน้นติดชายแดน
อืม
ระเบียบไปเล่น
เราเห็นช้างแต่ละครั้งมันตื่นตาตื่นใจอย่างไรบอกไม่ถูกนะ น่ารัก
อืม ไปแล้ว
สาธุ
ครับผม
น้องอะไรนะ
ออกไปตั้งวงเอง
พันปีใหม่สวัสดีครับ
แม่นครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว
ครับมิ่งมงคลสวัสดีครับขอให้เจริญนะโยมเด้อโอ้ FC ทำไมเยอะแท้ช่องอุ้มบุญช้างอุ้มบุญเนาะสร้างเชือกโอ้ดีใจขออนุโมทนาเรื่องมีการงานก้าวหน้าการค้าก้าวไกลมีการงาน
ปาด
ก้าวหน้าการค้ารุ่งโรจน์ให้มีอนาคตที่สดใสสามทุ่มเศษเศษ
แม่ขนาด นี่คุณแม่สุภาพนะครับมาเบิงสั่ง
จับฉลากนิยมมีเวลามาจองฉลากนี่
ร่วมถ่ายรูปกับ
นี่เจ้าคณะตำบลหนองบอน
พี่น้อง FC เฮาหน้าเวทีครับ
เจ้าวาดวัดพิทองอำเภอประโคนชัย
คุณแม่สุภาพ
เมื่อวานก็นำโรงทานก๋วยเตี๋ยวไก่ไก่ซา เดี๋ยวโยมก็ไงรู้
คือมืดเร็วเถอะเนาะ
ฮะ
วัดนี่คือจะมืดเร็วแถบตรงนี้คือฝนสิตก
เนาะ บอ
เออ
เจ้าเหลี่ยมตาติคือได้ใส่แว่นดำถอดออกเบิ้งถอดออกเบิ้ง
อารมณ์ทานมีอะไรบ้าง
โอ้ยยัง
แจ้งบ่
นะขอ
โอ้แจ้งอยู่ตัวนี้แม่
แจ้งไป
อนุเคราะห์รายชื่อหน่อยเด้
โอ้ยบ่ได้แท้
ว่าแม่นทุ่มหนึ่งติบังหันนี่
อเจ้าภาพโรงทาน
ว่าอยู่มันก็มืดแท้ซั่นเด้
แต่ครับจับจองมองหาที่นั่งให้เรียบร้อย
ว่าแม่นทุ่มหนึ่งมันเถอะ
สร้างเขาเจ้าซื้อแพงบ่ฮู้
โอ้ไอ้ชมเนาะ
แจ้งเหรอเนาะ
อยากได้ไหม
อาตมานั่งวันนี้ไม่ไปไหนโยม
เจ้าไปเลี้ยง โอ้ย
อยากได้มันเป็นตาฮักไหม
ที่นั่งชมหมอลำสาวน้อยเพชร
ตะหักเนาะบังหันนี่เนาะ
อืม
บ้านแพง
ตัวใหญ่แปดปีตัวน้อย
พระดูหมอลำอย่าไปโทษพระโยมเนอะเล่นในวัดเล่นทุ่งนาไม่รู้ดอก
ตัวน้อยสี่ปีพะนะ อยากได้ว่าสัน ว่าจะขอเพิ่นไปเลี้ยงเมื่อเรื่องใส่ท้าย
เนาะที่พระดู
เอา
รถเมื่อ
หมอลำก็พิษนี่คนก็พอคน
ลูกหน่อยมันติ
พระก็เอาคนมาบวช
อยากได้
พี่น้องเอ้ยผู้ใด
อยากได้
ดูมวยก็พิษดูหมอลำก็พิษ
เลี้ยงสร้างเอาใหม่ฮอตดีได้เด้อเราอยากได้
พี่น้องครับผู้ใดเห็นสั่ง
เล่นในวัดจะให้พระไปอยู่ที่ไหน
ซื้อมาฝากผมเลยเด้อแต่ว่าซุ่มมัน
เอ๊ะพระนอนไม่รับมานั่งเฉยๆก็พิษเลยนะโอ้คนเรา
หันหน้าใส่กันบ่เอาเด้ มันวิ่นซุ่มนั่น
คนน้อยคน
ไปเขาไปหากาแฟกินไปดิ
นะ ขออนุโมทนาเด้อโยมทุกคนทุกท่านที่มีจิตศรัทธา
ไป เจอแล้วรถกาแฟเฮาบักหลายเลย กาแฟไป ไปอุดหนุน
ใจศรัทธากันเด้
กันผู้เพิ่นมาขายกาแฟรถรถรถซาเล้งกันพี่น้องครับ
อ โยมที่ส่งกำลัง จิตกำลังแรงจิตแรงใจ
พอดีทวีศักดิ์มักมาก็สิครับมา
ร่วมบุญมีมาก มีน้อยไม่ว่ากันโยม
มาอุดหนุนเพิ่น
อย่างน้อยเราก็มีส่วนร่วม
ที่เพิ่น ใส่ รถซาเล้งมาขาย
ขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงประสบแต่ความสุขและความเจริญ
แตัวาสิมีบ่ล่ะพี่น้องครับ สิมีบ่ล่ะกาแฟโอ้ยบ่มีอีหลี มีแต่เฉาก๊วยเฉาก๊วยกาแฟไม่มี
ตลอดไป ให้มีบ้านทรงไทยหลังใหญ่เลิศหรู ตั้งอยู่ในศีลธรรมมีบุญมีอำนาจมีวาสนา เอาเปิดไฟหน่อยเด้อตรงนี้
บ่มีเด้อพี่น้องครับบ่มี
มองไม่เห็นโคศกแล้วมืดตึ๊บมืดตึ๊บ
เสียดายเด้ อย่าเข้าศก
อาขอให้ประสบแต่ความสุขและความเจริญตลอดไป
คุณเจอเราทั้งหลังคุณครับ ไปร้านทั้งหลังแล้วกัน
ให้มีบ้านทรงไทยหลังใหญ่เลิศหรู
คนน่ะ
ตั้งอยู่ในศีลธรรมมีบุญมีอำนาจมีวาสนา
บ้านทรงไทยหลังใหญ่เลิศหรูพุ่นน่ะ
มีที่นาไร่อาศัยมีที่ไร่ทำกิน มีที่อยู่ในครอบครอง
ว้าวดีครับ
มีที่น้องอุปถัมภ์
นี่เราพี่น้องครับบรรยากาศ
ปรารถนาธรรมขอให้สมปอง
ภายในงานของเฮา สำหรับ มื้อนี้ครับเนี่ย
ปรารถนาทองขอให้สำเร็จ
บูธพี่เอมมี่ พี่โม
ปรารถนาเพชรสมหมายซื้อกี่ใบเนาะท่านนนนอ
บูธเครื่องดื่มสมทีเราก็ยังอยู่
ห้าออกสามใบ
ข้างๆมิกเหมือนเดิมนะครับมาแรงผู้ใด
ไปถูกรางวัลกันเด้อ เอามอเตอร์ไซค์ไปคันหนึ่ง
ง่วงเหงาหานอนแจกฟรีนะครับพี่น้องครับพี่น้องช้างก็ยังไม่ได้ไปไหน
สาธุ โอ้โห
ก็ยังอยู่ที่นี่อยู่นะครับผมป้า
เจ้าคณะตำบล หนองบอน
สวัสดีครับ ไปไหนล่ะ
อำเภอประโคนชัย
มานั่ง เรียน
ร่วมมานำโรงทานที่ใหญ่ก๋วยเตี๋ยวสุดยอด
ตามนางโรงเรียน เอาพี่น้องเข้าสำหรับคลิปนี้ก็
อย่าลืมครับมา
ลาพี่น้อง เพียงสมีก่อนนะครับ ผมเดี๋ยวนี้ไปหากินกาแฟกันพูนฟอฟออยู่ข้างหลัง
ส่วนทำดีคารวะ ส่วนการนำทีมของท่านพระครูพระเถระ
จะซีแมนมาบุ พบกันคลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ
ปรมาจารย์คุณ เจ้าคณะตำบลตะเวียมาสองวันติดเลยสองวัน.